สวัสดีครับ คนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผม มื้อนี้อยู่กับผมคนบ้านๆอุ๋ย channel กับโรงเรือนเพาะถั่วงอกนะครับผมตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่ครับ ใกล้ความจริงแล้วครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็รออีกไม่อยู่ สองสาม รายการนะครับ ที่สำคัญก็รอวัตถุดิบ นะก็คือเม็ดถั่วงอก ตอนนี้กำลังเช็คนะครับกำลังเช็คหา ร้านหาเอ่อ พื้นที่ที่มันใกล้ที่สุดในโซนชัยภูมิครับยังหาบ่ได้ครับผม ส่วนมากก็จะมีแต่ตามเว็บตาม ตามเพจต่างๆ ซึ่งผมลองเช็คเบิ่งแล้วมันค่าใช้จ่ายมันเป็นหนักกับการขนส่งนะครับ อันนี้ก็ ใกล้เคียงแล้วเมื่อกี้ผมก็ test พวกปั๊มนะครับ ที่สั่งซื้อปั๊มมา เอาลงไว้ในนู่นแล้วครับ ซื้อมาตอนแรกมันตัวน้อยไปนิดนึง สามสิบห้า วัตต์ ถ้าจะให้เหมาะต้อง ห้าสิบห้า วัตต์ขึ้นไปเนาะครับ นี่ลองลอง test ตัว ห้าสิบห้า วัตต์นี่น้ำแห้งครับ แล้วก็ระบบไฟเนาะผมก็ต่อ ต่อพ่วงออกมาจากปลั๊กเดิมแล้วก็ เอ่อตัวนี้ถ้าจะให้ดีเนาะ เป็นเป็นปลั๊กที่มีสวิตช์ควบคุมคือเปิดปิดของปลั๊กไฟไม่ที่นึงจะดีต่อพ่วงใส่กับสวิตช์เนาะอันนี้ผมผมเอาของที่ว่ามันมีอยู่แล้วเนาะ จริงๆถ้าต่อสวิตช์พ่วงเปิดปิด ที่ควบคุมของตัวปลั๊กนี้นะครับก็จะ work กว่านี้จักหน่อยนึงตัวนี้เป็นตัว timer นะครับที่ผมสร้างมานะ timer ตั้งเวลา สิบหก โปรแกรมนะครับจริงๆอยากได้เป็น ยี่สิบสี่ โปรแกรมนะครับผม อยากได้ ยี่สิบสี่ โปรแกรมที่นี่ ผมก็เบิ่งข้อมูลผิดพลาดไปนิดนึงแล้วก็ในขณะเดียวกันคือคือเร่งรีบเกินไปเนาะ หาข้อมูลบ่เอ่อที่ถ้วนดีนะครับ ถ้ามันได้ ยี่สิบสี่ โปรแกรมคือตั้งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คือเขาสามารถตั้งรดน้ำได้ทุกหนึ่งชั่วโมงเนาะครับผมแต่นี่มันเป็น สิบหก โปรแกรมผมก็มาพลิกแพลงนิดนึงคือเน้นช่วงกลางวันประมาณเช้าถึงประมาณห้าโมงเย็นอันนี้ลดทุกชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นกับผมกับปรับไปตั้งเป็นสองชั่วโมงต่อครั้ง ก็จาก ห้าโมงเย็นนี่ก็ได้สิบไปแล้วสิบโปรแกรมแล้วสิบรอบแล้วนะครับก็ไปเป็นทุ่มหนึ่งสามทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่งตีสามตีห้าครบสิบหกโปรแกรมเนาะครับผม ถ้ามันโอเคถ้ามัน work ก็นี่นะครับแล้วก็มีฐานลูกค้าที่ เอ่อพอไปได้เนาะเขาจึงค่อย ปรับเปลี่ยนไหมนะครับผมเพราะผมกับมือใหม่อยู่โอเคครับอันนี้เป็นปลั๊กไฟที่ผมมา ดี ไอ วาย นะครับมันมีสายปลั๊กอยู่แล้วแล้วผมก็มาตัด แบบว่าแหวกแหวกเชื่อมต่อนะครับบ่ได้ตัดขาดนะครับ ก็คือแหวกเอาเส้น เส้นมาจ้ำกันแล้วก็พันด้วยเทปให้แน่นหนานะครับพี่น้องเพื่อที่เฮ็ดรองรับไว้เวลาเขาจะต้องต่อปั๊มนะครับอันนี้ผมทำเพื่อไว้สี่จุดจริงๆตอนนี้ผมจะเริ่มสองจุดก่อนนะครับ ก็คือเริ่มสองถังก่อนเนาะ เบิ่งศักยภาพของตัวเองพร้อมเพราะเจ้าของกับมือใหม่อยู่นะครับผม หาข้อมูลไปนำแล้วก็มาประดิษฐ์ประดอย พวก นี่แหละครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ มาเฮ็ดเองนะครับผม อันใดที่เฮาเฮ็ดเองได้เฮาก็มาเฮ็ดเองก็คือจะประหยัดไปได้จากน้อย เจาะถุงเจาะถังเจาะกะละมังมาเจาะเองซื้อ พวกนี้มาปะติดปะต่อเองนะครับผม แล้วก็นี่แหละครับ ก็คือแหวกสายเดินสายไว้ ล้อเสียบปั๊ม ล้อเสียบปั๊มตรงนี้ ทั้งหมดสี่ชุด อันนี้ก็รองรับไว้ มีอีกชุดหนึ่งนะครับ รองรับไว้สี่จุด ก็เบื้องหน้าตา เอ่อ มุมนี่ก็ดูดีนะครับผม หน้าตาดูดี เหมือนคนทำนั่นแหละครับ ประมาณนี้ครับผม สวยงามบ่ล่ะครับ เป็นตาฮักบ่ล่ะครับ ถั่วงอกพารวย ออฟฟิศใหม่ของคนบ้านๆอุ๋ย channel ครับ ใกล้ความจริงแล้วครับผม ตัวนี้เป็น ห้าสิบห้า วัตต์เนาะครับผม เอ่อ ผมสั่ง timer ตั้งเวลามาแล้วนะครับ เมื่อวานก็ได้แบบเดินไฟเขาครับ อ้าว มาแล้ว นี่ไง <laughs> นะ ตั้งเวลาไว้ที่ สิบโมงนะครับ เป๊ะ แล้วก็ทำงาน ห้า นาทีนะครับ ผมกับมือใหม่อยู่ เนาะ โอ้ น้ำแรงใช้ได้นะครับผม ว้าวว้าวอย่าเพิ่งล้น อย่าเพิ่งล้น อืม เอาคืนไปก่อน โอ้ ทำงานได้ ถือว่าโอเคครับ เออ เกือบถ่ายบ่ทันครับผม ผมลืมไป ผมนึกว่าเพิ่นจะต้องทำงานตอนช่วง สิบโมงห้านาที จริงๆผมจำผิด ตั้งไว้ที่ สิบโมงนะครับ แล้วก็หยุดที่ สิบโมงห้านาทีนะครับ กะว่ารดน้ำประมาณ ห้า นาทีนะครับ ช่วงเวลาชั่วโมงนึง รดน้ำ ห้า นาที แล้วก็ตัด มาเบิ่ง timer เฮาสิตัดตรงตามเวลาที่ตั้งไว้บ่นะครับผม ทำงาน ห้า นาที timer อยู่ตรงนู้นครับ สั่งซื้อมาจากในเว็บนั่นแหละครับผม อึ๊บ อุ้ย ห้านาที อู้น้ำถือว่าเยอะอยู่ครับผม ถ้าจะลดถั่วงอกเนาะ เพาะถั่วงอกเนาะครับ ส่งตามร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับ จะหาหาร้านไว้ หาลูกค้าไว้ได้ สามสี่เจ้าแล้วครับผม บางรายเพิ่นก็บอกว่าคือนั้นเอามาส่งแท้เพิ่นว่า <laughs> ผมก็ยุ่งอยู่หลายอย่างอยู่เนาะครับ จังใดก็ใจเย็นๆนะครับผม ตอนนี้ล้อเม็ดถั่วอยู่ครับ ของบางทีมันมันก็ เอ่อ เลทเวลาผมหลายอย่างอยู่ คือจัง timer คือกัน แล้วก็ปั๊มนี่คือกันครับ อู้ ห้านาทีนี่โดนคือกันเด้ครับพี่น้อง ผมจะใส่ระบบเป็นน้ำวนนะครับผม น้ำวน แล้วก็จะขยันเปลี่ยนน้ำเอานะครับ อันนี้ที่ผมเอามาลองเนี่ยมันเป็นน้ำในสระเนาะ อึ๊บ อู้ ห้านาทีนี่โดนอยู่ครับผม ถึงห้านาทีหรือยังนะ โอ้ย เพิ่งผ่านไปประมาณสามนาทีเองครับ โอ้ ผ่านไปประมาณสามนาที ถ้ามันครบห้านาที มันก็จะตัดเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เรียกว่า timer หรือว่านาฬิกาตั้งเวลานั่นแหละครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ให้เพื่อนตัดแป๊บนึงก่อนครับ โอเคเลยครับผม timer ตั้งเวลาก็ได้ หยุดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในระยะเวลา ห้า นาทีนะครับผม ปั๊มน้ำก็ทำงานอัตโนมัตินะครับผม ตอนนี้ผมก็ ลองงมงมทางเบิ่งก่อนครับผม เพราะว่ามือใหม่อยู่นะครับ ก็เตรียมการ จริงๆตอนแรกกะจะลงสี่ชุดที่นี่ เอ่อ มันด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าผมเริ่มสองชุดก่อนดีกว่านะครับผมใส่ระบบแบบน้ำวนเนาะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขยันเปลี่ยนน้ำเอา เอ่อ ที่ต่อท่อมานี่คือมันมาจาก ปั๊มด้านหลังมันจะมีแท่งเก็บน้ำอยู่เนาะครับ ปั๊มด้านหลังก็คือ คือที่เปิดนี่คือปั๊มมาเลยเนาะครับ เพื่อฉุกเฉินเนาะครับผม อันนี้เพื่อฉุกเฉินเพื่อถ้าเวลาผมต้องเปลี่ยนน้ำเนาะ ถ้าผมต้องเปลี่ยนน้ำออกจากตรงนี้เดี๋ยวจริงๆอ่ะพื้นเนาะครับ มันควรจะเทพื้นนะครับผม แต่ว่าโดยที่ว่ามันหลายๆปัจจัยหลายๆอย่างเนาะครับ ด้วยความพร้อมของผมเองนะครับผม เอ่อ ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยหาล้างเป็นท่อเนาะ แบบว่าสามารถ เอ่อ ยกเข้ายกออกได้ประมาณนี้ เวลาเขา จะเปลี่ยนน้ำทิ้งตัวนี้เขาค่อยเอาตรงนั้นมารองรับนี่แล้วเปิดก๊อก ตรงนี้ผมก็ เอ่อ ดี ไอ วาย เองนะครับ นี่ประดิษฐ์เองนะครับผม เจาะแล้วก็ขัน นะครับ จริงๆมันจะมีขายชุดที่ว่า ปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยจะมีขาย แต่ว่าผมผมมาดัดแปลงเอาจากวัสดุที่ผมมีอยู่จากพวกท่อพวกขอต่อของอที่มีนะครับผม เซฟตรงไหนได้ก็ต้องเซฟ เอ่อ ตรงนี้เสาตรงนี้เดี๋ยวผมผมจะทำการยึด ยึดเอาเป็นก้ามปูนะครับ เจาะใส่ตัวนั้นแล้วก็มาเจาะใส่ตัวนี้ก็กดแป๊กใส่กันไว้เนาะ นี่ผมจะพยุงไว้แบบนี้เนาะ เวลานั้นเขาถอดตรงนี้ก็คือดึงออกจากก้ามปูแล้วก็ยกถังนี้ออกไปล่างไปทำความสะอาด ก่อนที่เขาจะลงถั่วในรอบต่อๆไปนะครับ วัสดุ หลายๆชิ้นหลายๆอย่างนี่ก็คือว่าซื้อมาคนละทิศคนละทางนะครับ อันนี้คือกัน ซื้อแยกชิ้นมา มาต่อมาประกอบเอาเองนะครับผม กะละมังนี่ก็เจาะมาอย่างเอง ตัวนี้ก็มาเจาะเจาะรูเจาะอย่างเองทั้งหมดนะครับผม ผมบ่ใส่แบบฝาเนาะ ใส่แบบกะละมังเจาะแบบนี้เอานะครับผม เจาะก้น ทาง ใบที่จะเพาะนี่ก็เจาะคือกันครับ นี่อันอันนี้บ่ได้เจาะยึดไอ้แบบแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเพื่อเพื่อเขาต้องโยกต้องปรับความสูงความต่ำนะครับ คือสามารถลูดขึ้นลูดลงได้แล้วก็ปลายท่อตรงนี้ผมจะเอา ท่อจากนี่แหละครับ นี่จากปั๊มตัวนี้แหละ เอาไปสวมเข้า มันอาจจะบ่ลงตัวแต่ว่าผมลอง เอ่อสวมสวมเบิ่งแล้วมันมันแย่เข้าไปข้างในของท่อซีหุ่นได้นะครับ ซึ่งแรงดันมันบ่หลายดอกมันบ่หลุดครับ เนาะทดลองแล้ว โอเคหน้าตาก็ประมาณนี้คืออันนี้ก็มา งมงมสาวๆครับพี่น้องมาตัดต่อเอา จำมาจากไอ้ เอ่อเป็นงานวัดหรืองานในอย่างที่เพิ่นต่อแบบใส่หลอดหลายๆหลอด ในเส้นเดียวกันจังซี่นะครับคล้ายๆเพิ่นปาดเพิ่นปาดเส้นเมนนี่แล้วก็เอา เอาเส้นที่เขาต่อเป็นปลั๊กตัวเมียนี่ครับ เอามาจ้ำแล้วก็ พันเทปพันเทปให้แน่นหนาให้ดีๆนะครับพี่น้องเด้ออันนี้ที่ผมเฮ็ดไว้เป็นจุดเพื่ออย่างว่าติครับ เพื่อที่จะเสียบปั๊มไงครับ เพื่อที่จะเสียบปั๊มเป็นจุดไผจุดมัน ตัวนี้ผมผมทำล้อไว้เนาะล้อไว้ แต่จริงๆอ่ะจะใช้งานจริงเนี่ยคือสองจุดนี้นะครับผม อันนี้ก็รอไว้ไว้เสียบปั๊ม ปั๊มตัวที่ไปทดลองเมื่อกี้แหละครับ ใส่ระบบนี้เลย เพราะว่า มันจะกระชับดีเวลาเขาเอาปลั๊กของปั๊มมาเสียบเข้าตรงจุดนี้นะครับผม อันนี้ผมก็รอไว้เนาะ เพื่ออนาคตมันจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกชุดหนึ่งก็ผมต่อก๊อกมันได้ต่อแล้วก็ต่อเพื่อเพื่อไว้ครับ อันนี้ก็เป็นสายปั๊มที่เมื่อกี้เนาะลักษณะเสียบกับแบบนี้ครับ พี่ทองกินไม่ได้นะลูกไม่เอาไม่กินตรงนี้ลูกไปไปออกไป เนี่ยนะครับ อืมมันกระชับดีครับ แน่นดี ใส่ได้ครับปั๊มปั๊มตัวที่ผมใส่ตัวนี้มันเป็นห้าสิบห้าวัตต์นะครับ ของโซโบ มาส่งของเมื่อคืนนี่ครับ โอเค ใช้ได้ ใกล้ความจริงแล้วครับผม อ่าก็ได้ ฮ้อนหลายกินน้ำ ที่งั้นถอยลูกไม่เอาไม่เอา อันนี้มันเป็นน้ำที่ผมเอามาทดลองซื่อๆนะครับว่าเป็นอย่างเอาเพิ่นสิกินก็เอากินซะลูกกินซะ อากาศมันร้อนหลายครับ ฝนบ่ตกมาโดนแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะทดสอบ ทดสอบปั๊มเอ่อ ดูดน้ำที่จะทำการลดถั่วงอกให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะ คือตอนนี้มันมันผ่านช่วงเวลาที่ผมตั้งเวลาไว้แล้ว ทีนี้ผมจะเปิดเป็นแบบแมนนวลนะครับผม นี่เขาสามารถเปิดแบบธรรมดาโดย โดยที่ เดี๋ยวนะ มาไปไป พี่เงินถอยดิลูก ถอยดิป้าจะลองเปิดปั๊มดู เดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบปกติเนาะ กดตรงนี้นะครับ มันจะมี on off auto ประมาณนี้แหละ เนี่ย พอกดปุ๊บเพิ่นก็ทำงานปั๊บเลยครับ นี่ ก็คือความแรงกับประมาณนึงแหละผมว่า โอเค การทำงานของปั๊มอัตโนมัติกับประมาณนี้ ปิดก่อนครับ นี่ปิดแล้ว มันจะมี เอ่อ auto on off ถ้าถ้า off นี่คือระบบไฟตรงนี้ปิดทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้เปิดไปเป็น auto ไว้นะครับ แต่จริงๆตรงนี้ถ้าให้ work มันควรจะต่อเป็น ปลั๊กพ่วงสวิตช์ไว้นะครับ สวิตช์เพื่อเปิดปิด ตัดไฟที่จะลงมาหาปลั๊กเนาะครับ ผมก็รีบๆเกินไปคิดบ่ทันพร้อมเนาะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนปั๊มตัวน้อยมาเบิ่งว่ามันจะดูดขึ้นได้แฮงส่ำใดนะครับผม จากตรงนี้ ห้าสิบห้า วัตต์ เดี๋ยวไปลอง สามสิบห้า วัตต์นะครับ เป็นห่วงตัวนั้นจังเลย ที่นี่มาชมไอ้ตัวปั๊มตัวเล็กที่ว่า สามสิบห้า วัตต์นะครับ พอดีสายมันสั้นผมเลยเอ่อยกเข้ามาด้านในเนาะ มาหาจุดที่ว่าผมทำปลั๊กตัวเมียล้อไว้ที่มันสามารถเสียบ สายปั๊มตัวเล็กนี้ถึงนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองเปิด นี่ครับ เปิด timer เดี๋ยวเปิดแบบ ธรรมดา เบิ่งนะครับ โอ้ เพิ่นก็แฮงประมาณนึงอยู่ครับ เนาะก็แฮงประมาณนึงอยู่ ก็ตอนแรกผมผมลองแล้วนะ ตอนนี้ผมซื้อมาใหม่ๆ ผมเอ่อลองเช็คความสูงเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ขึ้นได้ถึงถังข้างบนอยู่ครับ แต่ว่าแฮงมันอาจสิน้อยไปหน่อยนึง แต่ก็คิดว่าบ่น่ามีปัญหาเนาะ เพราะว่ามันห้านาทีตามที่ ผมเทสเบิ่งเมื่อกี้น่ะ มันก็โอ้ห้านาทีนี่ รดน้ำได้โดนอยู่ครับผม ห้านาทีเนาะ เพราะบางท่านเพิ่นก็ประมาณแค่สามนาทีเนาะ เพิ่นรดครั้งหนึ่งแล้ว ในช่วงระยะเวลาชั่วโมงหนึ่งเนาะ อันนี้ผมก็ ถ้ากลางวันผมก็ทุกชั่วโมงไปเลยเหมือนกัน แต่ว่ารดห้านาทีเนาะ เดี๋ยวปิดไปก่อนครับ โอเค ปิดแล้ว คิดว่าน่าจะผ่านครับผม เดี๋ยวผมก็ เอ่อจะเอาถังเอาพวกชุดนี้ออกไปทำการล้างใหม่ก่อนคือเก่าหลังจากที่ผมผมล้างดีแล้วนะครับ ล้างหลายรอบเลย แล้วตากแดด สองสามแดดแล้ว เอ่อการล้างก็เน้นพวกที่มันฆ่าเชื้อ พวกเชื้อแบคทีเรียพวกนี้ มีเอ่อ พวกเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ผลิตภัณฑ์ที่มัน ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ล้าง ล้างดีๆผสมกัน สองสาม ตัวเนาะ แล้วก็ตากแดดช่วงนี้แดดแห้งครับผม ตากแดดให้แห้งดีๆเลยนะครับ แล้วค่อยเอามาทำการเพาะถั่วงอก ตอนนี้ก็รออยู่ สองสาม อย่างครับผม รอวัตถุดิบอยู่ บ่ว่าจะเป็น เอ่อ ในส่วนของเม็ดถั่วเองเนาะ ผมก็กำลังเช็คอยู่ เพราะบางทีบางร้านก็คือว่าราคา เอ่อ ราคาต่อกิโลน่ะมันบ่เท่าใดครับผม แต่ว่ามันไปแพงตรงที่ค่าขนส่งเนาะครับผม ในโซนชัยภูมิผมเช็คหาแล้วเนาะครับ บ่มีครับผม โซนชัยภูมิ โซนขอนแก่น ขอนแก่นนี่ก็ลองเช็คแล้วมันจะมีถั่วที่แบบพวกเพิ่นจะเอาไปปลูกต่ออิหยังซี้ไหมครับ ต้องการถั่ว เอ่อ เพาะถั่วงอกแบบถั่วแขกพม่านะครับ ผิวดำเนาะครับผม ตอนนี้ยัง ยังบ่ทันได้มีร้านที่ว่าตัดสินใจว่าจะต้องซื้อกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็รออยู่ครับผม อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ผมสังเกตช่วงบ่ายๆมาเนาะ ตรงสแลนเนี่ยมันเอาบ่อยู่ครับ แดดมันส่องมาเต็มๆเลย ขนาดว่ามีพอมีต้น ต้นมะม่วงด้านหลังเนาะ แต่ว่าช่วงนี้แดดสุดๆครับ แดดแฮงอากาศแฮงหลาย ผมอาจจะต้องปิดแผ่นเป็นเมทัลชีทนะครับ อาจจะต้องปิดแผ่นขึ้นไปอีก เพราะว่าถั่วงอกถ้าเจอแสงนะครับ ตามที่ศึกษาข้อมูลมาประมาณนึงแล้ว ถ้าเจอแสงเนี่ยเพิ่นสิเขียวเร็วนะครับผม มันก็สิบ่เหมาะกับ เอ่อ ทั้งตลาดที่จะต้องการเนาะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมองว่า เอ้ย <laughs> อันนี้มันถั่วงอกหรือมันอิหยัง มันคือเป็นสีนี่ มัน มันคือ มันคือเป็นใบเลย มัน มันจะเขียวเร็วแล้วจะเป็นใบเร็ว เพราะว่าพวกนี้มันเป็นพืชที่มันต้องการยืดหาแสงอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมอาจจะเก็บตกนิดๆหน่อยๆก่อน เดี๋ยวถ้าเริ่มเพาะเริ่มอิหยังจั่งใดก็ เอ่อ ฝากพี่น้อง ฝาก ฝาก เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมซอยเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เนาะครับ กับการเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เริ่มต้นการทำงานอีกไม่รูปแบบหนึ่งของคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผม สำหรับถ่านช่วงนี้ผมบ่ไหวครับ มัน มันอากาศมันสุดๆเลยนะครับ ก็มีพี่ๆหลายๆท่านบางคนเพิ่นก็ถามอยู่เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวใส่ๆทั้งอื่นไว้ก่อนเด้อครับ ตอนนี้ถ่านของคนบ้านๆอุ๋ย channel ก็ได้ลงเตาแน่บ่ลงเตาแน่ วัตถุดิบก็ยังพอมีเหลืออยู่ครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมขอลุยทั้ง ทั้งถั่วงอกจากน้อยก่อนเนาะ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผม ก็ เอ่อ เม็ดถั่วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการสั่งไปแล้ว หลังจากที่กำลังงมทางอยู่ จากที่สั่งจังใดดีก็ พอดีผมสั่งของจากในเว็บนี่แหละ สีน้ำเงินนี่แหละ ได้เป็นส่วนลด ได้เป็นแลกลงแลกเหรียญนี่ยังได้นะครับ เอ่ มีอยู่ร้านนึงก็ได้ส่วนลดมาประมาณนึงคือกัน ประมาณจากเจ็ดสิบบาทนี่แหละครับรวมค่าส่งเนาะต่อกิโลก็เฉลี่ยนะครับเป็นการเฉลี่ยแล้วก็บ่เป็นหยังเป็นการทดลองเป็นการทดสอบไปก่อน ถ้ามัน work ถ้ามันโอเคจาก สามสี่ รอบถ้าบ่มีปัญหาผิดพลาดในการเอ่อเพาะถั่วก็ผมจะค่อยอาจจะต้องสร้างเป็นกระสอบใหญ่เลยที่นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคครับผม คลิปนี้ตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับมีแต่ความฮ้อนเลยตอนนี้ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามาติดตามช่องคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้แล้วกันนะครับจังใดก็รบกวนติดตามผมในคลิปต่อๆไปว่าอ่า มันสิมีหยังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่านี้บ่นะครับจังใดก็เป็นกำลังใจผมในเด้อครับมือใหม่ในการเพาะถั่วงอกนะครับผม หลังจากที่ศึกษามาประมาณนึงละ ได้เวลาต้อง เอ่อลงเขาเรียกว่าลงสนามนะครับลงสนามแล้ว ของจริงแล้วครับผมของแท้ โอเคครับ มื้อนี้ก็สิลาท่านผู้ชมทุกท่านไปแล้วพร้อมกับ บรรยากาศโรงเรือนเพาะถั่วงอกของคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเด้อครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผมพบพ้อกันในคลิปหน้านะครับผม ก็ถ้ามีหยังบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมจังใดก็เป็นกำลังใจผมหน่อยเด้อครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม